มาช้าแต่มาแล้วนะครับ
ครับ
อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและภรรยามิเชลโอบามานั้นประกาศสนับสนุนคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีคนปัจจุบันให้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตลงแข่งเลือกตั้งเป็นผู้นำประเทศนะครับ ท่าทีของบารักและมิเชลโอบามาครั้งนี้เป็นไปตามความคาดหมายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเป็นแรงส่งที่สำคัญต่อแฮร์ริสเพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เป็นแกนนำเดโมแครตที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ การแสดงจุดยืนครั้งนี้เกิดขึ้นตอนเช้าวันศุกร์ผ่านคลิปวิดีโอที่มีแฮร์ริสกำลังรับสายโทรเข้าของบารักและมิเชลนะครับ โดยทั้งสองก็ได้กล่าวสนับสนุนรองประธานาธิบดีรายนี้ครับ ในเวลานี้นะฮะแฮร์ริสยังคงทุ่มเทให้กับ การส่งกระแสสนับสนุนเธอต่อเนื่องหลังจากที่เธอรับไม้ต่อจากประธานาธิบดีโจไบเดนที่ถอนตัวจากการเลือกตั้งและ ได้ประกาศสนับสนุนให้แฮร์ริสชิงชัยกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากฝั่งรีพับลิกันแทนโจไบเดนเองนะครับ นัยยะอีกประการหนึ่งนะฮะถึงการสนับสนุนจากโอบามาที่แฮร์ริสได้รับครั้งนี้นั้นยังเป็นเรื่องของการเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยคุณผู้ชมโดยโอบามานั้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐผิวดำคนแรก ส่วนแฮร์ริสนั้นเป็นคนผิวดำเป็นคนเชื้อสายเอเชียและเป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นรองประธานาธิบดีของประเทศครับ
We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and to do everything we can to get you through this election and, and into the Oval Office.
เนี่ยเสียงเปิด speakerphone ของโทรศัพท์คุณแฮร์ริสนะครับ ประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าเราโทรมาเพื่อที่จะบอกว่ามิเชลกับผมภูมิใจที่สุดที่ได้ประกาศสนับสนุนคุณและจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณผ่านการเลือกตั้งเข้าไปทำงานใน Oval Office ของประธานาธิบดีสหรัฐได้ ในคลิปวิดีโอนี้นะแฮร์ริสรับสายโทรเข้าดังกล่าวขณะที่เดินอยู่หลังเวทีปราศัยหาเสียงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อารักขาเดินตามอยู่ด้วยครับ
I, I can't have this phone call without saying to my girl Kamala, I am proud of you. This is going to
เนี่ยฟังน้ำเสียงของอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามานะครับเธอบอกว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะโทรมาแล้วไม่ได้พูดว่าน้องรักคนนี้ของฉันฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะครับ รองประธานาธิบดีแฮร์ริสซึ่งรู้จักกับครอบครัวโอบามาตั้งแต่ก่อนที่บารักโอบามาลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบแปด ตอบว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ สายโทรเข้าครั้งนี้น่าจะเป็นการจบท้ายของบรรดาเหล่าแกนนำเดโมแครตที่ต่างออกมาตบเท้าออกเสียงสนับสนุนแฮร์ริส เพราะอาจกล่าวได้ว่านักการเมืองอาวุโสลำดับต้นๆตัวท็อปของพรรคนั้นต่างประกาศรับรองแฮร์ริสกันหมดแล้วนะครับ ไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปีนั้นเป็นคนแรกที่ประกาศสนับสนุนแฮร์ริสภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาบอกกับประชาชนว่าถอนตัวจากการจากการเลือกตั้งท่ามกลางความกังวลของคนในพรรคว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะทรัมป์ได้นะครับ นอกจากนั้นนะก็จะมีแกนนำเดโมแครตคนอื่นๆที่ประกาศจุดยืนนะครับยอมรับให้แฮร์ริสลงแข่งเป็นประธานาธิบดีก็มีเช่นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณผู้ชมคงจะรู้จักดีสสแนนซี่เพโลซีนั่นเองนะครับรวมทั้งผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาคนปัจจุบันสวชัคชูเมอร์และผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรสสฮักคิมเจฟฟรีสและยังมีวิปเสียงข้างน้อยสสจิมไคลเบิร์นซึ่งเป็นนักการเมืองผิวดำทรงอิทธิพลนอกจากนั้นแล้วนะครับอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและภรรยาฮิลลารีคลินตันที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นก็กระโจนเข้ามาสนับสนุนแฮร์ริสตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ การที่ครอบครัวโอบามาแสดงตนสนับสนุนแฮร์ริสช้ากว่าแกนนำคนอื่นๆสะท้อนว่าทั้งคู่มักจะระวังตัวในการวางตนต่อสาธารณะและถนัดดำเนินการแบบเงียบๆแต่แน่นอนนะครับว่าทั้งบารักและมิเชลโอบามานั้นมีบทบาทในเกมการเมืองของเดโมแครตอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ